หลบหนีออกมาแล้วก็คือพื้นที่ว้าแดงครับ คือตอนนี้เราประสานงานทุกหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นสถานทูตนะฮะทางTBC นะไทยนะรวมไปถึงผู้ว่าเชียงรายนะครับแล้วตำรวจกองปราบก็แจ้งความไว้ตั้งแต่แรกเลยฮะแต่ทุกหน่วยงานก็ทำตามหน้าที่ของท่านนะฮะแต่เนื่องจากว่าผมก็เชื่อว่าในเขตรัฐว้าเองเนี่ยการดำเนินการของพม่าเองไม่สามารถที่จะเข้าถึงได้นะฮะเพราะว่าทางสถานทูตเองเนี่ยทำหนังสือจากทูตไทยติดต่อไปทูตพม่าแล้วก็สอบถามไปยังว่าที่แดนอยู่เนี่ยเป็นยังไงทางว้าเนี่ยก็ตอบว่าแดนมีคดีทั้งที่แดนเนี่ยไม่ได้ถูกตั้งข้อหาคดีเลย
การติดต่อล่าสุดของคุณแดนเนี่ยก็ไม่ได้พูดคุยอะไรกับคุณแม่เลยใช่ไหม
คุยครับคุยกันทั้งหมด
คุยกับคุณแม่หรือเปล่า
คุยล่าสุดก็คือคืนวันเสาร์นะฮะคืนวันเสาร์ที่เราจะกะญาติจะไปรับตัวแดนในวันอาทิตย์ที่เราวางแผนกับแดนว่าแดนจะหลบหนีออกมาแล้วจะให้ในส่วนของคนของเราเนี่ยฮะ ทางหน่วยข่าวกรองเนี่ยไปรับตัวจากในเขตพื้นที่พม่ามาที่ท่าขี้เหล็กและส่งมาที่ TBC แต่เผอิญว่าแผนที่เราวางแผนไว้เองเนี่ยคนที่ติดต่อประสานงานไปเนี่ยติดต่อเนื่องจากว่าเราใช้คน ไทยใหญ่ติดต่อไปก็เลยติดต่อไปที่โทรศัพท์ที่แดนใช้ติดต่อเราซึ่งโทรศัพท์ที่แดนใช้ติดต่อเราซึ่งเป็นทหารนะที่อยู่กับแดน แดนใช้อุบายว่าแดนเนี่ยจะมารับเงินจากแม่ส่งไปให้ 10,000 บาท แต่คนที่จะเอาเงินไปให้แม่ให้แดน 10,000 บาทไม่สามารถเข้าไปในเขตพื้นที่ว้าแดงได้ ต้อง มารับเงินในเขตพื้นที่ของเมืองศาสตร์ซึ่งเราก็นัดกันที่โรงพยาบาลเมืองศาสตร์ว่า โดยแดนวางแผนว่าจะมาที่รับเงินที่โรงพยาบาลเมืองศาสตร์แล้วก็จะก็นำตัวแดนกลับมาแต่ทีนี้แผนเนี่ยมันแตกตรงที่ว่าคนที่จะไปรับอ่ะติดต่อไปทางโทรศัพท์ ที่แดนเคยติดต่อมาทีนี้ไปพูดว่าจะให้ไปรับที่ไหน แผนก็เลยแตกมันก็เลยไม่สามารถที่จะดำเนินการช่วยเหลือได้
แม่เล่าให้หน่อยค่ะ
เป็นห่วงทำอะไรก็ได้เขาขอร้องให้บอกว่าให้ไปติดต่อคนนั้นคนนี้ก็รีบมาเลยค่ะ บินจากไอ้นั่นมา
อืม
ครับบินจากภูเก็ตมา
จากภาคใต้ก็
เขาบอกว่า
จากหาดใหญ่
เขาบอกว่าเรียกเงินมา400,000จะปล่อยตัวเราหาได้ไหมเงิน400,000
ไม่ได้ค่ะเพราะว่าแม่เป็นคนหาเช้ากินค่ำไม่ได้มีอะไรร่ำรวยอะไรแล้วจะหาเงินที่ไหนค่ะให้
อืม
ณปัจจุบันนี้คุณแดนยังมีชีวิตอยู่ไหมยังสามารถติดต่อได้ไหม
ยังมีชีวิตอยู่ค่ะ
ติดต่อครั้งล่าสุดก็คือเมื่อคืนวันเสาร์ครับแดนติดต่อมาเนื่องจากว่าแม่อยู่ที่ภูเก็ตแต่ส่วนแดนก็มีครอบครัวต่างคนต่างอยู่ นะฮะต่างคนต่างอยู่ต่างมีครอบครัวก็ในการติดต่อประสานงานต่างๆเนี่ยไม่ได้ติดต่อกันตลอดไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันคือต่างคนต่างมีครอบครัวต่างคนทำงานแต่ส่วนการที่แดนไปทำงานต่างๆเนี่ยแม่ก็ไม่รู้หรอกจนกระทั่งรู้ว่าแดนติดต่อขอความช่วยเหลือมาว่าโดนจับแล้ว
คุณแม่ครับคุณแม่เห็นสภาพลูกนะตอนนั้นที่ตามภาพที่เห็นโดนอะไรก็แล้วแต่โดนทรมานคุณแม่ตอนนั้นรู้สึกยังไงไหมคุณแม่ครับ
ครับ
อ๋อ บอกไม่ถูกค่ะ
อืม
แทบจะหยุดหายใจเลยแหละค่ะเพราะว่า
มัน
ลูกก็ทำ ติดต่อนานๆก็แม่ตอนนี้ผมทำนี้นั้นทำนี้นะ ไม่นึกเลยว่าลูกจะมาโดนอย่างนี้ค่ะ